คาถามหาลาภบทใหญ่ของหลวงปู่คำบุ วัดกุดชมภู พระเกจิดังเมืองอุบล ผู้เชี่ยวชาญด้านวิทยาคม เป็นที่เลื่องลือจนได้รับการยกย่องว่าเป็นพระเกจิอาจารย์ระดับแนวหน้าแห่งภาคอีสาน พระคาถาบทนี้จัดว่าเป็นสุดยอดมนต์ที่โดดเด่นด้านมหาเมตตา โชคลาภ ผู้ใดได้สวดเชื่อว่าสวดแล้วจะทำให้เกิดมหาเมตตา มีแต่คนเอ็นดู ให้โชคลาภ เงินทองไหลมาเทมาให้แก่ผู้สวด ผู้สวดควรมีจิตศรัทธา มีความเคารพในครูบาอาจารย์ ผู้เป็นเจ้าของคาถา แล้วยังต้องหมั่นประกอบให้ทานอยู่อย่างสม่ำเสมอ เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อผู้อื่นจนเป็นนิสัย เพราะบุญกุศลจะหนุนนำให้เกิดอานุภาพด้านเมตตามหานิยมและโชคลาภให้ดียิ่งขึ้น ก่อนว่าพระคาถา ผู้สวดควรมีจิตศรัทธาระลึกถึงพระรัตนตรัยและคุณบารมีของหลวงปู่คำบุ วัดกุดชมภู แล้วว่านะโมสามจบไปพร้อมๆกันดังนี้ครับ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ยะถาพุทโมนะ นะเมตตา โมกรุณา พุทธปราณี ทายินดี ยะเอ็นดู อุเมตตา จะพาเสนหา จะปูชิตัง สัพพะลาภัง ประสิทธิเม นชาลิติ ประสิทธิลาภา นะโมพุทธายะ สัพเพชนา พหูชนา เอหิจิตตัง เอหิมนุสสานัง เอหิลาภัง เอหิเมตตา ชมพูทีเป อิทธิโยปุริโสจิตตัง พันธังเอหิ มะอะอุ สิวังจิตตัง จิตคนทั้งหลาย มานิมามา อาทัสสายะ อาทัสสาหิ ติวัตตเภา อาทัสสาหิ ปิยังมะมะ ยะถาพุทโมนะ นะเมตตา โมกรุณา พุทธปราณี ทายินดี ยะเอ็นดู อุเมตตา จะพาเสนหา จะปูชิตัง สัพพะลาภัง ประสิทธิเม นชาลิติ ประสิทธิลาภา นะโมพุทธายะ สัพเพชนา พหูชนา เอหิจิตตัง เอหิมนุสสานัง เอหิลาภัง เอหิเมตตา ชมพูทีเป อิทธิโยปุริโสจิตตัง พันธังเอหิ มะอะอุ สิวังจิตตัง จิตคนทั้งหลาย มานิมามา อาทัสสายะ อาทัสสาหิ ติวัตตเภา อาทัสสาหิ ปิยังมะมะ ยะถาพุทโมนะนะเมตตาโมกรุณาพุทธปราณีทายินดียะเอ็นดูอุเมตตาจะพาเสนหาจะปูชิตังสัพพะลาภังประสิทธิเมนชาลิติประสิทธิลาภานะโมพุทธายะสัพเพชนาพหูชนาเอหิจิตตังเอหิมนุสสานังเอหิลาภังเอหิเมตตาชมพูทีเป อิทธิโยปุริโสจิตตังพันธังเอหิมะอะอุสิวังจิตตังจิตคนทั้งหลายมานิมามาอาทัสสายะอาทัสสาหิติวัตตเภาอาทัสสาหิปิยังมะมะ ยะถาพุทโมนะนะเมตตาโมกรุณาพุทธปราณีทายินดียะเอ็นดูอุเมตตาจะพาเสนหาจะปูชิตังสัพพะลาภังประสิทธิเมนชาลิติประสิทธิลาภานะโมพุทธายะสัพเพชนาพหูชนาเอหิจิตตังเอหิมนุสสานังเอหิลาภังเอหิเมตตาชมพูทีเป อิทธิโยปุริโสจิตตังพันธังเอหิมะอะอุสิวังจิตตังจิตคนทั้งหลายมานิมามาอาทัสสายะอาทัสสาหิติวัตตเภาอาทัสสาหิปิยังมะมะ ยะถาพุทโมนะนะเมตตาโมกรุณาพุทธปราณีทายินดียะเอ็นดูอุเมตตาจะพาเสนหาจะปูชิตังสัพพะลาภังประสิทธิเมนชาลิติประสิทธิลาภานะโมพุทธายะสัพเพชนาพหูชนาเอหิจิตตังเอหิมนุสสานังเอหิลาภังเอหิเมตตาชมพูทีเป อิทธิโยปุริโสจิตตังพันธังเอหิมะอะอุสิวังจิตตังจิตคนทั้งหลายมานิมามาอาทัสสายะอาทัสสาหิติวัตตเภาอาทัสสาหิปิยังมะมะ ยะถาพุทโมนะนะเมตตาโมกรุณาพุทธปราณีทายินดียะเอ็นดูอุเมตตาจะพาเสนหาจะปูชิตังสัพพะลาภังประสิทธิเมนชาลิติประสิทธิลาภานะโมพุทธายะสัพเพชนาพหูชนาเอหิจิตตังเอหิมนุสสานังเอหิลาภังเอหิเมตตาชมพูทีเป อิทธิโยปุริโสจิตตังพันธังเอหิ มะอะอุสิวังจิตตังจิตคนทั้งหลายมานิมามาอาทัสสายะอาทัสสาหิติวัตตเภาอาทัสสาหิปิยังมะมะ ยะถาพุทโมนะนะเมตตาโมกรุณาพุทธปราณีทายินดียะเอ็นดูอุเมตตาจะพาเสนหาจะปูชิตังสัพพะลาภังประสิทธิเมนชาลิติประสิทธิลาภานะโมพุทธายะสัพเพชนาพหูชนาเอหิจิตตังเอหิมนุสสานังเอหิลาภังเอหิเมตตาชมพูทีเป อิทธิโยปุริโสจิตตังพันธังเอหิมะอะอุสิวังจิตตังจิตคนทั้งหลายมานิมามาอาทัสสายะอาทัสสาหิติวัตตเภาอาทัสสาหิปิยังมะมะ ยะถาพุทโมนะนะเมตตาโมกรุณาพุทธปราณีทายินดียะเอ็นดูอุเมตตาจะพาเสนหาจะปูชิตังสัพพะลาภังประสิทธิเมนชาลิติประสิทธิลาภานะโมพุทธายะสัพเพชนาพหูชนาเอหิจิตตังเอหิมนุสสานังเอหิลาภังเอหิเมตตาชมพูทีเป อิทธิโยปุริโสจิตตังพันธังเอหิมะอะอุสิวังจิตตังจิตคนทั้งหลายมานิมามาอาทัสสายะอาทัสสาหิติวัตตเภาอาทัสสาหิปิยังมะมะ ยะถาพุทโมนะนะเมตตาโมกรุณาพุทธปราณีทายินดียะเอ็นดูอุเมตตาจะพาเสนหาจะปูชิตังสัพพะลาภังประสิทธิเมนชาลิติประสิทธิลาภานะโมพุทธายะสัพเพชนาพหูชนาเอหิจิตตังเอหิมนุสสานังเอหิลาภังเอหิเมตตาชมพูทีเป อิทธิโยปุริโสจิตตังพันธังเอหิมะอะอุสิวังจิตตังจิตคนทั้งหลายมานิมามาอาทัสสายะอาทัสสาหิติวัตตเภาอาทัสสาหิปิยังมะมะ